เมฆาบังบด การครั้งหนึ่งในดินแดนเหนือขอบฟ้า มีหุบเขาใหญ่ที่ผู้คนเรียกว่า หุบหมอกคำรน เป็นป่าที่หนาทึบ มีกิ่งไม้ทาบทับกันราวเงามืดกลางวัน ผู้ใดก้าวเข้าสู่ป่านั้นต้องระวังตัวให้ดี เพราะหมอกหนาปกคลุมตลอดปี และไม่มีใครเคยออกไปโดยไม่หลงทาง ในยุคของพญาเวียงคีรี มีโอรสองค์หนึ่งนามว่าเจ้าสรายุทธ เป็นชายหนุ่มรูปงาม กล้าหาญและใจใฝ่รู้ แม้จะอยู่ท่ามกลางความหรูหรา เจ้าสรายุทธกลับรู้สึกเหมือนอยู่ในกรงทอง ทุกวันต้องเรียนรู้ศิลปะการรบ การปกครอง และคำสอนของนักพรต ไม่มีสิทธิ์เลือกหนทางของตนเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะเสด็จออกล่าสัตว์กับเหล่าทหารในป่าลึก หมอกขาวหนาทึบได้ลอยคลุมทั่วทั้งหุบเขา ทัศนวิสัยเลือนหาย เสียงปีกนกและสายลมผสมกันเป็นเสียงแปลกประหลาด เจ้าสรายุทธจากพวกทหารโดยไม่รู้ตัว ยิ่งก้าวลึกเข้าไปในป่า เสียงสายน้ำไหลรินกับกลิ่นดอกไม้ไม่คุ้นเคยยิ่งชัดขึ้น พื้นดินเต็มไปด้วยรากไม้และก้อนหินสูงต่ำ เจ้าสรายุทธเริ่มเหน็ดเหนื่อยและหิวโหย เขาก้าวเดินอย่างสับสนจนพบลำธารใสเย็นฉ่ำ น้ำสะท้อนแสงจันทร์รางรางทำให้เขาเห็นว่าในป่ามีสระแก้วกลางหมอก น้ำใสสะอาดดุจแก้ววิเศษ และมีดอกไม้อัศจรรย์บานรอบสระ ไม่นานเสียงขลุ่ยแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากหมอก ทั่วทำนองเศร้า ลึกลับและชวนให้นิ่งงัน เจ้าสรายุทธก้าวเข้าใกล้สระด้วยความหวั่นเกรง แต่หัวใจกลับถูกดึงดูดด้วยความอัศจรรย์นั้น และท่ามกลางแสงจันทร์หมอกเย็น เขาเห็นร่างหญิงสาวนั่งอยู่บนหินกลางสระน้ำ ผิวขาวราวแสงจันทร์ ผมดำยาวสลวย ดวงตาเศร้าเหมือนซ่อนรอยน้ำตา รอบกายของนางหมุนวนด้วยหมอกบางเบา เจ้า หลงทางมาถึงที่นี่แล้วหรือ เสียงนางเบาราวกับลมพัดผ่านใบไม้ เจ้าสรายุทธยืนงงงัน หยาดเหงื่อแห่งความเหน็ดเหนื่อยเริ่มร่วง เขาไม่รู้เลยว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งคำสาปบังบด โลกที่ไม่มีมนุษย์ใดออกมาได้โดยไม่ทิ้งหัวใจไว้เบื้องหลัง เมื่อเจ้าสรายุทธยืนอยู่ริมสระแก้ว หัวใจของเขาเต้นแรง ราวกับมีพลังบางอย่างเรียกหา หมอกบางลอยคลอรอบตัว สร้างเงาสะท้อนบนผิวน้ำ หญิงสาวผู้มีผิวขาวราวแสงจันทร์ นั่งอยู่บนหินกลางสระ น้ำหยดจากผมยาวลงสู่ผิวน้ำ เสียงขลุ่ยแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง จากที่ใดก็ไม่รู้ ท่วงทำนองเศร้า ลึกลับและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน เจ้าสรายุทธกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เจ้าคือใคร เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร หญิงสาวเงยหน้ามองเขา ดวงตาเศร้าแต่สง่างาม ข้าชื่อเมฆา เป็นคนของแดนแห่งบางบท โลกของข้าไม่ได้อยู่บนพื้นโลกที่เจ้ารู้จัก หมอกรอบสระเริ่มหมุนวนเหมือนตอบรับคำพูด ดอกไม้รอบน้ำสะบัดเบาๆ ราวกับสั่นสะท้านด้วยพลังบางอย่าง เจ้าสรายุทธย่างก้าวเข้าใกล้ แต่หัวใจเตือนเขาเบาๆว่า นี่ไม่ใช่สถานที่ของมนุษย์ แล้วเขาก็กล่าวต่อนางว่า ข้าไม่หวั่นเกรงหรอก แม้โลกนี้จะลึกลับเพียงใด แต่ใจข้ากลับรู้สึกราวกับได้พบสิ่งที่ตามหา หญิงสาวร่างบางยิ้มเศร้า หมอกพัดผมดำยาวของนาง เจ้าไม่อาจอยู่ที่นี่ได้นานนัก แต่หัวใจเจ้าจะจดจำเรา ท่ามกลางหมอกเย็น เสียงขลุ่ยยังคงแผ่วเบา เจ้าสรายุทธเริ่มรู้สึกถึงสายสัมพันธ์บางอย่างที่เกิดขึ้นทันที สายสัมพันธ์ที่เขาไม่สามารถละทิ้งได้ แม้รู้ว่าหากอยู่กับนาง โลกของเขาจะเปลี่ยนตลอดไปเจ้าสรายุทธเดินตามหญิงสาวราวกับถูกดึงดูด หมอกหนาในป่าเริ่มเปิดทางราวกับม่านบาง เขาเห็นเมืองลึกลับกลางหมอก บ้านเรือนโบราณสลักลวดลายวิจิตร เรืองแสงอ่อนๆเหมือนแสงจากดวงต่าง ต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นเป็นแนว เสียงน้ำไหลย้อนขึ้นฟ้าและดอกไม้ประหลาดบานสะพรั่ง หญิงสาวชี้ไปยังลานกว้างกลางเมือง นี่คือเมืองบังบดโลกของข้า เจ้าไม่อาจอยู่ที่นี่ได้นาน หากไม่ผ่านการทดสอบใจ เจ้าสรายุทธก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง ทุกย่างก้าวทำให้หัวใจเต้นแรง หมอกบางลอยคลอรอบตัวราวกับลมหายใจของเมือง และเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ท่วงทำนองเศร้าแต่คุ้นเคย หญิงสาวพาเขาไปสระน้ำศักดิ์สิทธิ์กลางเมือง น้ำใสราวแก้วสะท้อนดวงจันทร์ หมอกบางลอยเหนือผิวน้ำ น้ำนี้สะท้อนดวงใจของผู้ที่มาเยือน หากใจเจ้าบริสุทธิ์ ข้าจะไม่ทำอันตราย เจ้าสรายุทธจ้องตานางอย่างตั้งใจ ราวกับหัวใจของเขาถูกอ่านออกโดยนาง แม้โลกของเจ้าแตกต่างจากของข้า ข้าก็ยังเลือกเดินมาที่นี่ เพราะหัวใจข้าตามเจ้า หมอกในเมืองบังบดหมุนวนรอบสระ สร้างบรรยากาศลึกลับเงียบสงัด และเจ้าสรายุทธเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ดึงเขาเข้าไปผูกพันกับนาง สายสัมพันธ์นี้ไม่อาจตัดขาดแม้เพียงเสี้ยววินาที หมอกสีเงินปกคลุมเมืองบังบดจนเงาและแสงผสมกัน เจ้าสรายุทธและนางเมฆขายืนอยู่บนสะพานไม้โบราณ ข้ามสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำสะท้อนแสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาของสองดวงใจใกล้กัน เจ้ารู้ไหม เจ้าชาย แม้เจ้าจะอยู่ในโลกของเราเพียงชั่วครู่ แต่หัวใจของเจ้าก็ผูกพันกับข้าแล้ว ถึงจิตเจ้าจะบริสุทธิ์ก็ไม่ได้หมายความว่า เจ้าจะอยู่ที่นี่ตลอดไปได้ เสียงนางแผ่วเบา แต่ชัดเจนราวกระซิบในลม เจ้าสรายุทธเอื้อมมือไปจับมือของนาง หมอกรอบสระเริ่มหมุนวนเป็นวงกลมรอบตัว ดอกไม้อัศจรรย์รอบน้ำสั่นสะท้าน ราวกับรับรู้ถึงพลังรักนี้ เจ้าสรายุทธกระซิบ ข้าไม่สนว่าเจ้าจะเป็นใคร โลกของเจ้าจะต่างจากข้าเพียงใด ข้าจะยืนอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไป แต่ทันใดนั้น เสียงกระซิบของทูตเงาดังขึ้นจากหมอกหนา เจ้าสรายุทธ สายสัมพันธ์นี้คือคำสาป หากเจ้าไม่ระวัง เจ้าจะต้องสูญเสียทุกสิ่ง หญิงสาวก้มหน้าลง เศร้า ข้าก็รู้ ความรักของเราคือสิ่งต้องห้าม แต่หัวใจข้าก็เลือกเจ้าเช่นกัน หมอกเริ่มหนาและหมุนวนรอบร่างทั้งสอง สร้างความรู้สึกทั้งสวยงาม ลึกลับและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เป็นความรักที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ง่ายดาย แต่ก็ไม่อาจละทิ้ง และในคืนนั้น สายสัมพันธ์ของทั้งสอง เริ่มถูกคำสาปแห่งหมอกก่อตัวขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อชีวิตทั้งสองในอนาคต ความรักที่งดงาม แต่ต้องแลกด้วยน้ำตาและหัวใจ เมื่อเวลาผ่านไป การอยู่ของเจ้าสรายุทธและนางเมฆขาในเมืองบังบด ราวเดือนหนึ่งในโลกของคน แต่ในแดนบังบดนั้นกลับเป็นการเวลานับร้อยวัน ใต้เงาจันทร์ในแต่ละค่ำคืน หมอกขาวจะคลี่คลุมทั่วเมืองขลุ่ยไม้ไผ่ของเจ้าสรายุทธบรรเลงเคล้าเสียงระฆังลมจากเรือนของนางเมฆขา ทุกคราที่เสียงขลุ่ยดังขึ้น หมอกทั้งเมืองจะเรืองแสงอุ่นดังทองระยิบ ราวกับหมอกเองก็มีชีวิตรู้สึกถึงความสุขของคู่รักต้องห้ามนั้น นางเมฆขามักสวมผ้าสิ้นสีหมอกเงิน สยายผมดำยาว นั่งพิงระเบียงไม้เหนือสระแก้ว ฟังเสียงขลุ่ยของชายผู้หลงเข้ามาในโลกของนาง ยามเขาหยุดเป่า นางจะยิ้มอ่อนและวางมือเย็นเฉียบทาบบนมืออุ่นของเขา ทั้งสองต่างไม่กล้าพูดถึงวันพรุ่งนี้ เพราะต่างรู้ดีว่าคำมั่นในหมอกนั้นไม่อาจอยู่ชั่วนิจ หลายคืนผ่านไป ความรักของทั้งคู่ลึกซึ้งดังหมอกที่คลุมทั่วหุบเขา นางเมฆขาเริ่มเผยความลับแห่งเผ่าพันธุ์ตน ว่าหากหญิงบังบดรักชายจากโลกมนุษย์ หมอกแห่งชีวิตของนางจะเริ่มจางหาย ทุกครั้งที่เจ้าสรายุทธสัมผัสนาง หมอกรอบร่างของนางก็เบาบางลง เหมือนแสงรุ่งอรุณค่อยกัดกินเงาของราตรี และในคืนนั้น ขณะหมอกอบอุ่นล้อมรอบเรือนนางเมฆขา กระซิบข้างหูชายอันเป็นที่รักว่า หากเจ้าจากไป หมอกจะกลืนเข้าไว้ในนิรันดร์ แต่หากเจ้าอยู่ หมอกจะสูญสิ้นจากเมืองนี้ คำพูดนั้นทำให้เจ้าสรายุทธนิ่งงัน แสงจากคบเพลิงสั่นไหวบนดวงหน้าอันเศร้าของทั้งสอง ก่อนที่หมอกจะโอบกอดพวกเขาไว้ อบอุ่นเหมือนอ้อมแขนของฟ้า แต่เย็นเยียบเหมือนคำสาปแห่งโชคชะตา รุ่งสางวันหนึ่ง หมอกหนาเริ่มเคลื่อนตัวรอบสระแก้ว เจ้าสรายุทธยืนอยู่ริมสระ น้ำสะท้อนแสงจันทร์รางๆ หัวใจของเขาเต้นแรง ดวงตาจับจ้องร่างหญิงสาวลึกลับ ข้าพร้อมแล้ว เขากระซิบอย่างเด็ดเดี่ยว แม้รู้ดีว่านี่คือเส้นทางที่อันตราย หญิงสาวมองเขาเศร้า หากเจ้าก้าวข้ามเส้นนี้ เจ้าจะไม่สามารถกลับไปยังโลกเดิมได้ง่ายๆ และหัวใจของเจ้าก็จะผูกพันกับข้าตลอดไป เจ้าสรายุทธก้าวเข้าสู่หมอกที่คล้ายประตูสู่โลกอื่น หมอกสีเงินหมุนวนรอบตัว ร่างเขาสั่นไหวราวกับถูกพลังเหนือธรรมชาติควบคุม ลมพัดแรง ดอกไม้รอบสระสั่นสะท้าน และเสียงกระซิบของทูตเงาดังขึ้น เจ้าสรายุทธ สายสัมพันธ์นี้คือคำสาป หากเจ้าไม่ระวัง เจ้าจะต้องสูญเสียทุกสิ่ง แต่เจ้าสรายุทธไม่ถอย หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรักและความกล้า ทุกอย่างการผ่านหมอกทำให้ร่างของเขาค่อยๆผสานกับโลกของนางเมฆขา สายสัมพันธ์เริ่มแน่นหนา หมอกรอบตัวเปล่งแสงอ่อนๆ และทันใดนั้น เสียงขลุ่ยแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเรียกหัวใจของทั้งสองคนให้ผูกพันกันอย่างสมบูรณ์ แต่คำสาปแห่งหมอกก็แผ่ขยายรอบตัว ทั้งคู่รู้ดีว่าทุกย่างการไปทั้งหน้าจะต้องแลกด้วยความเจ็บปวดและการพลัดพราก เมื่อกาลเวลาผ่านไป เวลาของเจ้าสรายุทธในเมืองบังบดได้หมดลง คืนหนึ่ง หมอกหนาทึบคลุมทั่วผืนป่า เจ้าสรายุทธนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ริมสระแก้วที่เริ่มเย็นเยียบ แม้เขาจะพยายามหลับตา แต่เสียงขลุ่ยแผ่วเบานั้นก็ยังดังขึ้นทุกคืน เสียงที่เรียกเขาให้เดินกลับไปยังโลกของนาง นางเมคา เจ้าอยู่ที่ใด เสียงกระซิบของเจ้าสรายุทธเต็มไปด้วยความโหยหา ในความเงียบ หมอกเริ่มเคลื่อนไหว แสงสีเงินลอยขึ้นจากสระ และร่างของหญิงสาวค่อยๆปรากฏ นางสวมผ้าซิ่นลายโบราณ ผมยาวดำขลับ ดวงตาเศร้าแต่มีแสงอบอุ่น เธอไม่พูด เพียงแต่มองเขา เจ้าสรายุทธยื่นมือไป แต่ร่างของนางกลับโปร่งใสเหมือนควันหมอก เมื่อเขาแตะได้เพียงเงา น้ำตาแห่งความเจ็บปวดก็รินไหล เจ้ามาในโลกนี้ได้เพียงยามหมอกลงเท่านั้น เขากระซิบเบาๆ ราวกับพูดกับฝัน นางเมคายิ้มอ่อน เพราะคำสาปของโลกเราไม่อาจให้เราครอบครองกัน แต่ตราบใดที่เจ้าคิดถึง ข้าจะยังอยู่ในหมอกนั้นเสมอ หมอกเริ่มหมุนวนรอบทั้งคู่ แสงสว่างจากดวงจันทร์ส่องทะลุหมอกลงมา ราวกับสวรรค์กำลังรับรู้ถึงความรักอันโศกเศร้า ก่อนร่างของนางจะค่อยๆละลายหายไปในหมอกอีกครั้ง เจ้าสรายุทธทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหล เขาเข้าใจในที่สุดว่า ความรักของเขาไม่ใช่เพียงสายสัมพันธ์ของหัวใจ แต่คือคำสาปที่ต้องแบกรับตลอดชีวิต รุ่งอรุณหม่นมัว แสงแดดแทบส่องไม่ถึงพื้นป่า เจ้าสรายุทธควบม้าผ่านเส้นทางอันเงียบงัน ลมเย็นพัดพาเสียงขลุ่ยลึกลับดังมาแต่ไกล ทุกย่างก้าวของม้าเหมือนพาเข้าใกล้โลกที่ไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป แม่หมอกกา ผู้เฝ้าความลับแห่งบังบด โปรดเปิดทางให้ข้าเพื่อขอพรคืนหัวใจที่หลงในหมอก เจ้าสารายุทธกล่าวในใจ พลางก้าวเข้าสู่หุบเขาที่ถูกหมอกปกคลุมตลอดกาล ที่เชิงเขา เขาพบศาลหินเก่าแก่ ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอส เสียงหญิงชราดังขึ้นจากหมอกเบื้องหน้า เจ้าชายจากเมืองมนุษย์ เหตุใดเจ้าจึงกล้ามาถึงที่นี่ เจ้าสรายุทธค้อมศีรษะ ข้ามาด้วยหัวใจที่รักนางเมคา หากต้องแลกด้วยชีวิต ข้าก็ยอม ขอเพียงได้พบหน้านางอีกครั้ง
หมอกก่อตัวขึ้นเป็นร่างหญิงชรา ผมขาวยาวจนถึงพื้น ตาเรืองแสงสีเทา นางคือแม่หมอกกา ผู้คุ้มครองเส้นทางระหว่างโลกมนุษย์และบังบด ความรักของเจ้าบริสุทธิ์ แต่โลกสองโลกไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ หากเจ้าต้องการพบกับนางอีกครั้ง เจ้าจะต้องเสียสิ่งที่เจ้ารักที่สุด เจ้าสรายุทธนิ่งงัน หัวใจของเขาหนักแน่น แต่ดวงตาเริ่มมีแววสั่นไหว ข้ายอม แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่ง แม่หมอกกายกมือขึ้น หมอกสีขาวหนาทึบปกคลุมทั่วร่างของเขา ลมเย็นพัดแรงจนต้นไม้ลู่ราบ เสียงนางก้องสะท้อนในหมอก จงจำไว้ เมื่อหมอกคืนจันทร์กลับมาอีกครั้ง เจ้าจะได้พบกับนาง แต่ในคืนเดียวกันนั้น เจ้าจะต้องเลือกว่าจะอยู่ หรือจะปล่อยนางไปตลอดกาล คืนนั้นหมอกจางลง เหลือเพียงเจ้าสรายุทธที่ยืนอยู่ลำพัง ลมเย็นแผ่วเบา และแสงจันทร์เริ่มลอยขึ้นเหนือต้นไม้ เป็นสัญญาณว่าคืนแห่งการเลือกกำลังจะมาถึง
คืนจันทร์เต็มดวง หมอกขาวหนาทึบคลุมทั่วแผ่นดิน สระแก้วที่เงียบงัน กลับเปล่งแสงเงินสว่างจ้า เจ้าสรายุทธยืนอยู่ริมสระ ใจเต้นแรงราวจะทะลุอก เสียงขลุ่ยแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่เขาเฝ้ารอมานับเดือนนับปี จากกลางสระ หญิงสาวค่อยๆปรากฏในม่านหมอก ผมยาวดำไหลลงมาปกไหล่ ผ้าซิ่นลายโบราณสะบัดเบาในลมน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาทั้งคู่ เมื่อได้พบกันอีกครั้ง นางเมคา เจ้ากลับมาจริงๆ เสียงของเจ้าสรายุทธสั่นไหว เต็มไปด้วยความสุขปนเจ็บ ข้าไม่เคยจากเจ้าเลย เพียงถูกหมอกพรากไว้ในโลกของข้า คืนนี้แม่หมอกกาเปิดทางให้เราพบกัน ทั้งสองเดินเข้าหากัน ร่างของนางยังคงโปร่งใสแต่เมื่อเจ้าสรายุทธเอื้อมมือสัมผัส หมอกก็หมุนวนรอบตัว แล้วร่างของนางกลับกลายเป็นจริงได้อีกครั้งหนึ่ง เขาโอบนางไว้แน่น น้ำตาแห่งการรอคอยรินไหล แต่แล้วเสียงของแม่หมอกกาก็ดังขึ้นก้องฟ้า อย่าลืมสัญญา เจ้าสรายุทธ คืนนี้คือคืนเดียวที่เจ้าสามารถเลือกจะอยู่กับนางแล้วกลายเป็นเงาแห่งหมอกตลอดไป หรือปล่อยนางคืนสู่เมืองบังบดและเจ้าอยู่ต่อในโลกมนุษย์ เจ้าสรายุทธตัวสั่น เขามองหน้านางเมคา ดวงตานั้นมีทั้งรักและเศร้า ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงบางอย่าง แล้วก็กล่าวออกมาว่า ข้าอยากอยู่กับเจ้า แต่ข้าไม่อาจทอดทิ้งบ้านเมืองและราษฎร หากข้าอยู่กับเจ้า โลกของข้าจะล่มสลาย แต่หากข้าปล่อยเจ้าไป หัวใจข้าจะดับสิ้น นางเมคายิ้มทั้งน้ำตา เจ้าต้องเลือกทางที่หัวใจเจ้าไม่เสียสละเปล่า จงจำไว้ แม้หมอกจะพรากเรา แต่รักจะยังคงอยู่ จันทร์ส่องแสงแรงขึ้น หมอกเริ่มกลืนขอบสระ เจ้าสรายุทธกอดนางแน่นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนร่างของนางจะละลายไปในแสงเงิน เหลือเพียงเสียงขลุ่ยแผ่วเบาลอยหายไปในลม รุ่งสางวันถัดมา หมอกที่เคยหนาทึบเริ่มจางหาย ท้องฟ้าเหนือสระแก้วกลับสว่างขึ้นอีกครั้ง แต่ในแสงแรกของอรุณนั้น ไม่มีเงาของนางเมคาอีกต่อไป เจ้าสรายุทธยืนอยู่ลำพัง ในมือของเขามีเพียง ผ้าผืนบางที่นางทิ้งไว้ กลิ่นหอมอ่อนๆของหมอกยังคงติดอยู่ในเนื้อผ้า และทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน เสียงขลุ่ยแผ่วเบาก็จะดังขึ้นจากในใจ นางเมคา ข้าจะไม่ลืมเจ้า แม้โลกนี้จะหมุนไปอีกกี่ครา หลายปีผ่านไป เจ้าสรายุทธกลายเป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรม แต่ในทุกคืนจันทร์ ขณะหมอกเริ่มคลุมป่า เขามักจะเดินทางกลับมาอย่างสระแก้วเพียงลำพัง นั่งเงียบ ฟังเสียงขลุ่ยที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเขา ชาวบ้านจึงเล่าขานกันว่า ทุกคืนหมอกจันทร์ จะมีร่างของหญิงสาวนั่งอยู่บนก้อนหินกลางสระ และเงาของชายผู้สวมเครื่องทรงจะยืนอยู่ริมฝั่ง ทั้งคู่ไม่เคยพูดคุยกัน เพียงแต่สบตาในความเงียบงัน เหลือเพียงเสียงขลุ่ยเบาลอยอยู่กลางอากาศ ราวกับเวลาหยุดหมุนในค่ำคืนนั้นตลอดไป ตำนานของนางเมคาบังบดก็ยังคงถูกเล่าขานกันในทุกหมู่บ้าน ทุกป่าลึกและทุกสายน้ำ ว่าครั้งหนึ่ง ความรักของเจ้าสรายุทธและนางเมคาได้สอนให้โลกรู้ว่า แม้หมอกจะพรากร่าง แต่ไม่อาจพรากหัวใจที่แท้จริงได้ตลอดกาล